ท่านใดเป็นคนที่วางแผนมีความเตรียมพร้อมนะครับต่างๆเดี๋ยวจะมีเรื่องอะไรที่พร้อมๆทำให้ท่านรู้สึกดีขึ้นนะครับในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินก็จะดีขึ้นแต่คุณต้องมีความเรียกว่าวางแผนให้ดีนะครับทุกอย่างจะเริ่มออกมาดีแบบเพียบพร้อมและพร้อมไปด้านหลายๆด้านด้วยนะครับรวมไปถึงปัญหาความรักก็จะดีด้วยเช่นกันและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพก็จะดีด้วยนะครับที่จะโดดเด่นนะครับกับราศีในรอบสัปดาห์นี้นะครับกับความที่เรียกว่าท่านคิดอะไรก็จะออกมาแบบเพียบพร้อมและทำให้ท่านมีความสุขมากขึ้นนะครับกับราศีที่จะเอ่ยกล่าวต่อไปนี้นะครับก็คือราศีกรกฎนะครับราศีมิถุนนะครับราศีสิงห์นะครับและก็ราศีธนูนะครับแต่โดดเด่นมากที่สุดนะครับก็คือราศีมิถุนนั่นเองนะครับถ้ายังไงนะครับก็ขอให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดนะครับขอให้ท่าน